ได้เยอะอย่างนี้ทุกจานทุกคนไหมคะ
จานทุกคนค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้หมูเป็นเส้นแบบนี้ก็บอกน้องได้เดี๋ยวน้องเติมหมูให้ค่ะ ที่ลูกค้ามาทานได้ทุกวันราคาสบายๆอะไรเงี้ยจริงๆเขาเป็นอาจารย์ที่แบบสอนวงในสอนกันอยู่ในวงการอาหาร คนที่ทำอาหารเป็นเชฟอะไรเงี้ย
อ๋อก็คืออาจารย์คนนี้ปกติไม่ได้รับสอนทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ตรงนี้ก็จอดรถได้อีกเออที่จอดรถเยอะนะจอดได้ทั้งทางนี้ทางนี้เลยร้านอยู่หัวมุมสวัสดีค่ะตายอยู่ท่าข้ามเจ็ดนะคะแสมดำบางขุนเทียนกรุงเทพร้านจินเต๋อข้าวหมูแดงหมูกรอบมีข้าวหมูกรอบเกี๊ยวทอดมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูที่ร้านพี่เห็นมีแขวนแขวนมีหมูกรอบหมูแดงมีไก่ย่างด้วยเหรอคะ
ก็ถ้าเป็นหมูกรอบค่ะจะทำก่อนด้วยการเอาไปต้มใช่ไหมคะแล้วก็ไปอบเตาถ่านประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วแต่ไซส์หมูเงี้ยค่ะแล้วก็เอาขึ้นมาทอดสองรอบเพื่อให้มันกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันถ้าเป็นหมูแดงหมูแดงกับไก่ย่างเงี้ยก็จะหมักข้ามคืนแล้วก็มาย่างตอนหกโมงเช้าถ้าเกิดหมดช่วงบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่หมดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ย่างเพิ่มแล้วก็จะขายแต่หมูกรอบเพราะว่ามันทอดต่อ
วันหนึ่งใช้หมูเยอะไหมคะ
วันหนึ่งถ้าเป็นหมูกรอบหมูกรอบจะใช้สามชั้นประมาณห้าสิบโลค่ะหมูแดงยี่สิบถ้าเป็นไก่ก็ประมาณสิบห้าส่วนก๋วยเตี๋ยวเนาะใช้น้ำมะนาวแท้ค่ะพี่แต่ว่าเราจะสั่งมาจากโรงงานที่เป็นมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คั้นสดอย่างเงี้ยค่ะเต็มเต็มขวดเพราะว่าไม่ได้เอามาคั้นเองเพราะบางทีมันสติดขมติดอะไรเงี้ยสั่งจากโรงงานมามันก็จะแบบเปรี้ยวหอม
อย่างนี้ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิดแปดโมงครึ่งค่ะแปดโมงครึ่งปิดสองทุ่มแต่ถ้าอย่างวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็อาจจะปิดช่วงเย็นหน่อยห้าโมงเงี้ยของหมดก็จะปิดเร็วหน่อยค่ะแต่โทรมาถามก่อนได้ค่ะแต่ส่วนมากก็จะปิดสองทุ่มค่ะพี่ขายทุกวันเปิดทุกวันค่ะ
มีกี่สาขาคะ
มีสองสาขาค่ะ มีที่นี่ปากซอยท่าข้ามเจ็ดแล้วก็มีที่สาขาปั๊มบางจากทันติดถนนท่าข้ามอีกที่หนึ่งค่ะ
อย่างนี้พี่ถามได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนคะ
ก่อนหน้านี้เปิดร้านอาหารเล็กๆก็อยู่ในวงการอาหารนิดๆหน่อยๆคือแฟนเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านเนี้ยค่ะจริงๆเขาเป็นอาจารย์ที่แบบสอนวงในสอนกันอยู่ในวงการอาหาร คนที่ทำอาหารเป็นเชฟอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เปิดโรงเรียนจริงจัง
อ๋อก็คืออาจารย์คนนี้ปกติไม่ได้รับสอนทั่วๆไป
ใช่ค่ะสอนกันอยู่ในวงการอาหารและแฟนก็รู้สึกว่าเออน่านับถือก็เลยแบบลองเขียนจดหมายไปหาอาจารย์ว่าเออผมอยากอยากเป็นศิษย์อาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมันในเนื้อหาเป็นยังไงไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าอาจารย์เขาน่าจะเห็นความตั้งใจก็เลยเออโอเคมาลองมาเรียนดูอะไรเงี้ยแรกๆแฟนก็เรียนพวกเมนูอาหารไทยแกงต้มอะไรเงี้ยค่ะทั่วๆไปแต่ว่าทีนี้พออยากเปิดร้านข้าวหมูแดงรู้ว่าอาจารย์ก็เคยเปิดแล้วก็มีสูตรอะไรเงี้ยก็เลยบอกเออขออาจารย์สอนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เออสอนสอนได้เอามาลองมาลองเรียนดู
อาจารย์อะไรนะคะ
อาจารย์เป็นชื่ออาจารย์บ้านสามเสนค่ะ
ได้ครบแล้วนะคะโอ้โหชามห้าสิบบาทอะบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะหมูแดงได้มาประมาณเจ็ดชิ้นเกี๊ยวสองลูก ชามนี้เลยชามนี้ก่อนเลยสั่งบะหมี่ต้มยำหมูนี่กบเส้นเลย หกสิบบาทนะคะ หมูท่วมเป็นภูเขาเลยอะเป็นเส้นบะหมี่นะเส้นบะหมี่เล็กๆหมูบะช่อสองชิ้นนะคะที่เหลือก็คือเป็นหมูสับมามีแคบหมูมีเกี๊ยวกรอบ ชิมน้ำก่อน เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดกลิ่นมะนาว ต้มยำรสชาติเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วชอบเส้นบะหมี่เล็กๆอย่างนี้แหละอร่อย เนื้อหมูเยอะนะคะมันน้อยหมูนุ่ม หมูดีให้เยอะ กินเกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวทอดนะคะจานนี้สามสิบบาทไส้หมูสับนะเป็นหมูปรุงรสมามีห้าชิ้น ไส้หมูอ่ะหนาๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวตัดให้ดูไส้เกี๊ยว ไส้หมูหนาหมูนุ่มเขาปรุงรสมามีรสชาติเค็มๆนิดๆเกี๊ยวอ่ะแป้งเกี๊ยวอ่ะกรอบเขาทอดมากรอบเลย น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มไก่หวาน ต่อให้ไม่จิ้มน้ำจิ้มก็มีรสชาติอยู่แล้วนะเค็มนิดๆหน่อยๆเขาปรุงรสมา สั่งเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะมาเป็นต้มยำเย็นตาโฟนะชามหกสิบบาท ลูกชิ้นปลามีหือกล้วยลูกชิ้นกุ้งหมึกกรอบชามใหญ่แล้วก็ให้เยอะ สั่งเย็นตาโฟต้มยำมาเขาเลยใส่ถั่วลิสงมาด้วย เย็นตาโฟเขาใส่หมูแดงมาด้วยอ่ะ สีแบบนี้รสชาติต้องจัดจ้านแน่เลย ไม่จัดจ้านนะคะรสชาติกลมกล่อม เย็นตาโฟต้มยำรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนิดเดียวอ่ะไม่ได้เผ็ดเยอะ นี่มีหมูแดงมาด้วยเย็นตาโฟที่นี่นะคะ ลูกชิ้นปลา หมูแดงในเย็นตาโฟหมูแดงอร่อยหมูแดงนุ่ม เดี๋ยวค่อยกินจริงจังในจานนี้ ได้เยอะอย่างนี้ทุกจานทุกคนไหมคะ
จานทุกคนค่ะถ้าเกิดไม่ได้หมูเม็ดเส้นแบบนี้ก็บอกน้องได้เดี๋ยวน้องเติมหมูให้ค่ะอ่าที่ลูกค้ามาทานได้ทุกวันราคาสบายๆอะไรเงี้ยอยากทานข้าวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
มีหน้าลูกค้าเต็มทุกโต๊ะเลยนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะเยอะนะ ให้เทียบกับช้อนอะ ดูดิ ห้าสิบบาท อันนี้กว่าจะได้กินนานอยู่บะหมี่เลยเป็นก้อนนะคะเขามีน้ำซุปมาให้ ชิมน้ำซุปหน่อย โอ้โหชามห้าสิบบาทอะ แล้วก็ราดน้ำหมูแดงมานะ เดี๋ยวชิมแบบยังไม่ได้ปรุงนะคะ อืม เส้นบะหมี่อร่อยเป็นบะหมี่เส้นเล็กๆแล้วก็ราดน้ำมามันจะมีรสชาติหวานเค็มอยู่แล้วนะคะนี่ไม่ได้ปรุงนะเป็นหมูแดงย่างเตาถ่าน หมูแดงอร่อยพูดได้เลยหมูแดงอร่อยหมูนุ่มมีกลิ่นเตาถ่านนะคะกลิ่นไม่ไหม้นิดนึงมีรสชาติเค็มๆแต่หมูนุ่มหมูอร่อยหมูแดงอร่อย ไม่ได้ปรุงเลย ใส่ผักกวางตุ้งมาเกี๊ยวนะคะเป็นไส้เดียวกับเกี๊ยวทอดแต่อันนี้เกี๊ยวต้ม ดูดิไส้หนาไส้เกี๊ยวหนา เป็นหมูหมักปรุงรสชาติมาแล้ว มีน้ำราดหมูแดงมาด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้ข้นหนืดมากนะเอามาราดเพิ่ม ให้เยอะแล้ววัตถุดิบก็อร่อยด้วย ในกล้องอาจจะดูเส้นบะหมี่อืดๆไปบ้างนะคะเพราะว่าทิ้งไว้นานกว่าจะได้กิน อืม หอมเตาถ่านนะคะหมูแดงอะ รสชาติดี เอ้ยร้านนี้ประทับใจ ถ้าใครชอบร้านหมูแดงหมูกรอบที่ให้เยอะและวัตถุดิบดีอย่างนี้นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะแล้วต่ายจะหาร้านชามใหญ่แล้วก็ให้เยอะอร่อยด้วยมาฝากอีกค่ะ อันนี้ยำเกี๊ยวกรอบนะคะ เป็นน้ำขลุกขลิกมานะ หกสิบบาท ใส่ถั่วงอก มีเกี๊ยวกรอบ มีหมูสับ เกี๊ยวกรอบอยู่ประมาณเจ็ดชิ้นนะคะ เวลากินเกี๊ยวอะจะเต็มปากเต็มคำเลย เพราะว่าไส้หมูเยอะหนา หมูกรอบหนึ่งขีดนะคะ เจ็ดสิบบาท หนังฟูเชียว จิ้มกับซอสดำนะคะ ซอสหวาน อืม ตั้งไว้นานแล้วยังกรอบอยู่เลยอ่ะ หนังระเบิดมาก หนังกรอบ เนื้อนุ่มฉ่ำ นุ่มชุ่มฉ่ำ อืม จานนี้ครบ หมูกรอบ หมูแดงกุนเชียงไก่ย่าง เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ต้องกินไก่ อืม เนื้อไก่นุ่ม มีกลิ่นหอมเตาถ่าน ไก่อร่อย แต่ว่าน้ำราดหมูแดงร้านนี้คือจะเป็นน้ำราดแบบไม่ได้ข้นหนืด คือน้ำราดไม่ได้เข้มข้นมากขนาดนั้น แต่ว่าตัววัตถุดิบหมูแดงหมูกรอบอร่อย เป็นร้านที่ขายข้าวหมูแดงหมูกรอบที่สำคัญให้เยอะแล้วก็อร่อยด้วย ยังไงเจอกันคลิปหน้า วันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ และเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ